จะพาไปดูเลี้ยงหอยขมในกะละมังนะคะ เนี่ยค่ะ หอยขมที่เริ่มเลี้ยงในกะละมังครั้งแรกเนี่ยค่ะ เราจะใส่ดินประมาณฝ่ามือนึงนะคะ เอาไว้ปลูกบัวปลูกอะไรให้เขากินนะคะ ใส่ดินเสร็จแล้วก็จะเอาน้ำนะคะ เป็นน้ำธรรมชาตินะคะ น้ำในคลองน้ำธรรมชาติเลยนะคะ เอามาใส่ให้เขาค่ะ แล้วก็พักน้ำไว้คืนนึง พักไว้ให้ดินตกตะกอน ให้น้ำใสนะคะ แล้วก็เราจะมาคัดเลือกหอย เราจะมาคัดเลือกหอย เราจะเอาน้ำที่อยู่ในกะละมังเนี่ยค่ะ แยกออกมาใส่กะละมังเล็ก แล้วเราก็จะเอาหอยที่เราซื้อมาเนี่ยค่ะ ไปลงในกะละมังเล็ก แล้วก็จะปล่อยให้เขาให้เลือกหอยที่แข็งแรงที่สุดนะคะ เลือกตัวที่เขาเดินที่เขาดูดเนี่ยค่ะ ที่เขาดูดแบบนี้ค่ะ เราจะเลือกตัวที่เขาดูดแบบนี้ลงมาใส่ในกะละมังนะคะ เขาจะได้ปรับสภาพน้ำด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เขารอดแล้วนะคะ เราก็จะปลูกบัวจอกแหนให้เขากินนะคะ มีผักตบให้เขากินรากผักตบนะคะ เขาก็จะชอบมาเกาะตรงผักตบ แล้วก็จะใส่ ก้านมะพร้าวนะคะ ก้านมะพร้าวก้านปาล์มก็ได้ค่ะ ทางมะพร้าวทางปาล์มก็ได้ค่ะ ให้เขานะคะ แล้วก็จะมีอาหารให้เขาตอนเย็นเป็นอาหารเสริมเป็นอาหารปลาดุกนะคะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ